We will do facial reconstructive surgery on your entire face according to the plan that we have been set.
โอเค
นางเมฆหมอว่าไงบ้าง
หมอบอกว่า วางแผนผ่าตัดให้ฉันเรียบร้อยแล้ว
แกจะไหวไหมเนี่ยแกอาจจะต้องผ่าตัดอีกตั้งหลายครั้งเลยนะและอีกอย่างอ่ะแกจะต้องเจ็บหนักในระหว่างพักฟื้นอ่ะ
ไหวสิเชื่อฉันสิฉันต้องไหว ฉันต้องเป็นคนใหม่ให้เร็วที่สุดเพื่อจะรู้จักกับสิชล
เฮ้ยนางเมฆนางเมฆเป็นอะไรวะแกเจ็บแผลเหรอเจ็บตรงไหนบ้างฉันบอกแล้วว่าอย่าทำพร้อมกันเห็นไหมเดี๋ยวฉันไปตามหมอกับพยาบาลให้นะตายแล้วต้องพูดภาษาอังกฤษอีก หมอ
แต่ถึงพี่จะทำขนาดนั้น สิชลก็ยังรักหนูจันทร์คนเดียวอยู่ดี
คุณจัน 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 คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง
เมย์ ทำไมคุณทำถึงขนาดนี้
เบ
พอเถอะค่ะ พี่เมฆเขาสำนึกผิดทุกอย่างแล้ว
คุณรู้แล้วเหรอ
ค่ะ จันให้อภัยพี่เมฆทุกอย่าง ฉันขอตัวนะคะ
คุณจัน ผมขอโทษนะครับผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันเลวมาก คุณให้อภัยผมได้ไหม อันที่จริง คุณมันง่ายกว่าที่ผมคิดนะ ผมนึกว่าจะยากกว่านี้สิ
ปล่อยค่ะ
หนูจะให้อภัยสิชลเถอะนะ เรื่องทั้งหมดมันเป็นความผิดของพี่เอง สิชลเขาก็เจ็บปวดกับการกระทำของพี่เหมือนหนูจันนั่นแหละ
ค่ะ จันให้อภัย แต่จากนี้ไป ขอให้เราต่างคนต่างอยู่เถอะนะคะ
นี่คุณหมายความว่า
ถึงแม้ว่าฉันจะให้อภัยคุณ แต่เราก็คงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ ฉันลืมสิ่งที่คุณทำกับฉันไว้ไม่ได้จริงๆ ขอให้ฉันเก็บความทรงจำดีๆของพี่น้ำไว้เถอะนะคะ
เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้
บัคกะบูอินเตอร์